คำเตือน คลิปนี้อาจจะมีการสปอยเนื้อหาบางส่วนของเกม ใครที่ยังดูเกมไม่จบ หรือยังไม่ได้ดู หรือยังไม่พร้อมที่จะฟังสปอยแล้วก็ปิดคลิปนี้ไปก่อนได้เลยนะครับ สวัสดีครับผม PjMok Channel ท่านผู้ชมครับช่วงนี้เราก็พบเห็นได้บ่อยมากนะครับว่านัก cast เกมทั้งหลายเนี่ยเขาก็เลือกที่จะเล่นเกม Resident Evil ภาค Village ก็เป็นเกมแนวสยองขวัญนะครับที่เน้นกันเอาตัวรอดกันทำภารกิจมากมาย รวมถึงการแก้ไขปริศนาที่ผู้เล่นจะต้องพบกับอะไรต่างๆ นานามากมายภายในเกม ซึ่งบอกเลยนะครับว่าอารมณ์มาทุกอย่างครบเลยตั้งแต่ตลกเครียดไปจนถึงฉากเศร้าๆ หรือความเจ็บปวดที่เห็นแล้วแล้วก็ oh my godness ซึ่งวันนี้นะครับทางช่องของเราก็จะพาไปรู้จักกับตัวละครเด็ดๆ ในตัวเกมนี้กัน ว่าในเกม Resident Evil ภาค Village นั้น มีใครที่น่าสนใจและน่ารู้จักกันบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปติดตามรับฟังและรับชมกันได้เลยฮะ ตัวละครที่ 1 ครับมีชื่อว่าเมียหรือว่าเมียเป็นอดีตผู้ดูแลของ Eve 9และเป็นภรรยาของอีธานวินเทอร์ที่กลับมาใน Resident Evil ภาค Village ซึ่งมีอาหรือว่าเมียนะครับเขาเคยเป็นเจ้าที่ปฏิบัติการของ The Connections ซึ่งเป็นองค์กรลับที่มีความตั้งใจที่จะสร้างแบบอาวุธชีวภาพหรือว่า Bio Weapon ซึ่งลักษณะโครงสร้างบริษัทก็มีความคล้ายกับเจ้า Umbrella Corporation นั่นแหละ ซึ่งเรื่องราวของมีอาเนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่เธอหลงทางจากภาคที่ 7 จนกระทั่งได้รับความช่วยเหลือจากพระเอกครับทำให้เธอนั้นก็รอดชีวิตกลับมา ต้องบอกก่อนนะครับว่าคุณเมียเนี่ยก็เป็นตัวละครตัวแรกๆนะครับที่เปิดเกมมาไม่เท่าไหร่ก็ถูกยิงตายคาบ้าน ทั้งที่ความเป็นจริงแล้ว คนที่ตายนั่นน่ะไม่ใช่เธอครับ แต่ว่าเป็นร่างโคลนที่ถูกฝ่ายร้ายนั่นน่ะปลอมตัวมาเพื่อที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างกับครอบครัวของมีอาซึ่งมีอาตัวจริงที่แท้จริงแล้วนะครับเขาถูกลักพาตัวและเอาไปคุมขังอยู่ที่บริเวณที่ที่หนึ่งถูกลักพาตัวไปไม่พอนะครับยังต้องถูกบังคับให้แบบทำนั่นทำนี่ซึ่งเธอนะครับก็ตั้งหน้าตั้งตารอความหวังว่าจะมีใครสักคนเข้าไปช่วยเธอ แต่ความฝันนั้นก็เป็นเรื่องจริงฮะ 2. โรสโรสนะครับก็เป็นเด็กตัวเล็กๆ เป็นลูกของอีธานแล้วก็มีอาฮะ ในค่ำคืนอันแสนหวานนะครับที่ทุกอย่างกำลังเรียบร้อยและสงบไปหมดจู่ๆนะครับคริสเลดฟิลด์และ the gang เนี่ยก็บุกเข้าไปในบ้านของเขา พร้อมกับยิงคุณแม่เสียชีวิตตายคาบ้านเลย อีกทั้งยังลักพาตัวเจ้าโรสนี้ไปอีก แต่ระหว่างทางฮะเกิดอะไรขึ้นอีกก็ไม่ทราบครับ เนื่องจากว่าโรสนั้นถูกลักพาตัวไปอีกทอดหนึ่ง 3. อีธานวินเทอร์เป็นพ่อของโรส แล้วก็เป็นผัวของมีอา อย่างที่บอกเลยครับว่าในค่ำคืนอันแสนสงบอันแสนหวานนั้น จู่ๆครับคริสเลดฟิลด์ and the gang ก็บุกเข้าไปในบ้าน พร้อมกับยิงมีอาตายคาบ้าน จากนั้นนะครับคริสเลดฟิลด์ and the gang ก็ทำการแบกพ่อแม่ลูกขึ้นรถไปกะว่าจะพาไปที่ไหนสักที่หนึ่งแหละ แต่ว่าไปไม่ถึงเพราะระหว่างทางฮะเกิดเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น อีธานฮะตื่นมาในสภาพที่แบบว่ารถคว่ำไฟไหม้เป็นที่ไหนก็ไม่รู้ ซึ่งเป็นหมู่บ้านแปลกประหลาด ซึ่งก็ทราบดีนะครับว่าคุณมีอาเนี่ยตายไปแล้ว สิ่งที่เขาต้องทำก็คือต้องตามหาแรงจูงใจว่าทำไมคริสเลดฟิลด์เนี่ยถึงไปฆ่าเมียแล้วก็ลักพาตัวลูกของเขา ด้วยความที่เป็นพ่อที่ดีจึงจำเป็นต้องออกตามหาลูกที่หายตัวไป ระหว่างทางเองอีธานก็ต้องพบเจอกับอาวุธชีวภาพ บอกเลยนะครับว่ามีทุกอย่างจริงๆ ตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบเลย คนที่ 4 ครับดุกเป็นผู้ชายที่มีประโยชน์มากๆเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าดุกเนี่ยนะครับก็เป็น พ่อค้าขายอาวุธต้องบอกก่อนนะครับว่าระหว่างที่อีธานเนี่ยเขาไปตามหาลูกสาวเนี่ยเขาต้องพบเจอกับสัตว์ประหลาดมากมายฮะแล้วก็ระหว่างที่เขาต่อสู้กับสัตว์ประหลาดหรือว่าอาวุธชีวภาพของเขาเนี่ยมันก็จะมีของ drop ของตก ซึ่งสามารถเอามาแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้ หรือของบางอย่างที่ drop นั้นก็เป็นเงินโดยตรงเลย ซึ่งอีธานฮะสามารถที่จะเก็บของเหล่านี้เอาไปขายกับดุกได้ ซึ่งดุกเองนะฮะก็จะปรากฏตัวอยู่ที่ตรงนั้นตรงนี้เอาแน่เอานอนไม่ได้ ซึ่งบอกก่อนนะครับว่าดุกเนี่ยเอาทุกอย่างซื้อขายปืน รับซื้อของเก่า รวมถึงอัปเกรดปืนฮะซึ่งที่พีคมากคือพื้นที่ที่ดุกไปปรากฏร้านค้าขายของเนี่ยมักจะเป็นที่ที่ไม่ควรจะไปตั้งขาย เพราะมันเสี่ยงส้นตีนมากเลย แต่ดุกก็คือไปตั้งได้ คือดุกบอกได้คำเดียวว่านายเนี่ยมันแน่มาก เอาจริงๆ ตัวละครที่ 5 ฮะมีชื่อว่าโอฮักหรือคุณป้าที่พูดจาไม่รู้เรื่อง เราขออนุญาตเรียกว่ามนุษย์ป้าแล้วกันนะครับ ป้าคนนี้เนี่ยเป็นป้าคนหนึ่งครับที่พูดอะไรก็ไม่รู้ พูดไปหัวเราะไป เป็นตัวละครตัวแรกนะครับที่พบเจอกับอีธานตอนที่อีธานเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อตามหาลูกสาว แต่ว่าตอนพบคุณป้าคนนี้นี่คือแบบอย่างวะป้าเป็นไรวะป้าพูดไม่รู้เรื่อง แต่ว่าป้าเนี่ยจะมาพร้อมกับคำใบ้ต่างๆ มากมายครับที่ช่วยให้อีธานเนี่ยสามารถที่ตามหาลูกสาวได้อย่างง่ายขึ้น ซึ่งเอาล่ะผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงอาจจะเคยเห็นป้ามาแล้วบ้าง ซึ่งฉากแรกๆคืออาจจะมีการหมั่นไส้ป้าอยู่บ้าง แต่เอาล่ะ ถือว่าป้าเนี่ยก็คือเหมือนกับเป็นกุญแจที่ทำให้อีธานเนี่ยไปตามหาลูกสาวจนเจอ นี่แหละเปรียบของป้าเลย6ครับเบลล่า ครอสเซนดา และเดลเนล่า เป็นลูกสาวแสนรักของเรดี้ดิมิสเตกุต้องบอกก่อนนะครับว่าในขณะที่อีธานเนี่ยออกไปตามหาลูกสาวของเขาว่าเอ๊ะลูกฉันไปไหนเนี่ยเขาต้องเดินผ่านหมู่บ้าน และต้องเดินทางไปยังปราสาทแห่งหนึ่งครับซึ่งปราสาทแห่งนั้นมันมีชื่อว่าดิมิสเตกุเข้าไปทำไม เข้าไปเพื่อไปตามหาเบาะแสนะครับว่าลูกสาวของเขาเนี่ยไปอยู่ที่ไหน แต่ระหว่างทางฮะอีธานเนี่ยต้องไปพบกับปีศาจ3ตัว นั่นคือเบลล่า ครอสเซนดา และก็ไดอาน่าซึ่งเป็นปีศาจที่ถูกสร้างโดยเลดี้ดิมิสเทรกุซึ่งคุณเลดี้มิเทสติกุอะไรเนี่ยนะครับก็ส่ง 3 คนนี้มาจัดการอีธานวินเทอร์ แต่ที่ไหนได้ถูกอีธานวินเทอร์ฮะฆ่าตายหมดเลย คือบอกเลยว่าอีง่าวมากเลยนะฮะเอาจริงๆ คนที่ 7 ครับ คุณป้าร่าง big คุณป้าคนนี้นะครับมีชื่อว่าแอลซินาเดมิสติกุหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือเจเลดี้เดมิสติกุคนเดียวกันเลยฮะกับที่สร้างอีเจ3คนเมื่อกี้ไปฆ่าอีธาน แต่ว่าฆ่าไม่ได้อีธานฆ่าตายหมดเลย ที่เรียกว่าเจร่าง big ก็เป็นเพราะว่าทุกอย่างในร่างกายของป้าคือ big หมดเลยกระทั่งแขนขา big ไปหมดเบอร์เรอร์เลย อย่างไรก็ตามก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเจนี่เนี่ยก็รับบทเป็นนายหญิงใหญ่ในปราสาทแห่งหนึ่งที่อีธานน่ะบุกเข้าไปตามหาเบาะแสของลูกสาวนั่นแหละ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเจร่าง big นี่เนี่ยนะครับก็เป็นเหมือนกับขี้ข้าของคุณแม่มิรินดาอีกทีหนึ่งซึ่งเอาล่ะบางคนถามว่าพี่หมอกคะและคุณแม่มิรินดาคือใครต้องฟังต่อไปนะฮะคนที่ 8 ครับอารีนาต้องบอกกันนะครับว่าเมื่อกี้ลืมพูดไปในช่วงแรกๆนะครับหลังจากที่อีธานเนี่ยเข้าไปในหมู่บ้านปีศาจนั้นแล้ว อีธานฮะได้ไปพบกับป้าคนหนึ่งและไม่นานนักอีธานเองก็ไปพบกับผู้หญิงคนหนึ่งครับมีชื่อว่าอารีนาซึ่งการไปพบครั้งนั้นก็เป็นฉากที่อารีนาฮะเขาเนี่ยกำลังอยู่กับพ่อเขาสองคนในบ้านพักหลังหนึ่งที่พ่อเขาเนี่ยได้รับบาดเจ็บอีธานฮะก็รับบทพาทั้งสองพ่อลูกเนี่ยเข้าไปยังบ้านหลังหนึ่งครับเพื่อไปรักษา แต่ปรากฏว่า พ่อของอารีนาฮะเกิดติดเชื้อ แล้วก็ทำร้ายคนในบ้าน จนเกิดเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้นทำให้บ้านพักที่พาเข้าไปรักษาฮะเกิดไฟไหม้อย่างรุนแรง ทุกคนในบ้านคือโดนกัดตายหมดเลย ยกเว้นอารีนาครับที่หนีรอดไปได้เพราะอีธานช่วยเหลือไว้ แต่ปรากฏว่าเหมือนจะสวยทุกอย่างแต่ไม่ฮะ เมื่ออารีนาครับเห็นพ่อตัวเองออกมาในสภาพที่ติดเชื้อแล้ว แต่พ่อเขาฮะเรียกชื่อลูกสาวได้อย่างถูกต้องอารีนาจึงเชื่อว่าพ่อตัวเองยังไม่ตาย และตอนนั้นเองฮะก็คือบ้านกำลังไฟไหม้อารีนาฮะเธอจึงตัดสินใจที่จะเข้าไปช่วยเหลือพ่อเธอ แต่เธอฮะกลับไม่รอดเนื่องจากว่าเธอนั้นตกลงไปยังกองไฟด้านล่าง สุดท้ายเธอก็เสียชีวิตฮะ คนที่ 9 ครับมีชื่อว่าซาวาโตหรือว่า Backstory เป็นหนึ่งในขี้ข้าของคุณแม่มิแรนดานะครับที่มีนิสัยแปลกประหลาด เพราะว่าลักษณะคล้ายกับสัตว์น้ำบางชนิดคล้ายๆกับปลา มีเมือกอะไรเต็มไปหมด ชอบอยู่ที่เป็นแหล่งน้ำเป็นเมือกเมือกมีกลิ่นเหม็นๆเน่าๆ หน้าตาขยะแขยงมากๆ พูดจาแบบไม่รู้เรื่องเท่าไหร่ พูดไม่ค่อยเยอะด้วยแหละ เป็นขี้ข้าหนึ่งคนนะฮะที่ชอบบ่นว่าคุณแม่มิเรนด้าเนี่ยไม่รักเอาซะเลย เป็นคนข้างน้อยใจเก่ง ถึงแม้ว่าจะรู้นะครับว่าคุณแม่มิแรนด้าเนี่ยอาจจะไม่รักพอ แต่ปรากฏว่าขี้ข้าคนนี้ก็ยังที่จะรักต่อไป ในที่สุดครับอีธานก็เข้าไปที่บริเวณสถานที่ตรงนี้ที่เป็นเมือกๆนี่แหละ เพื่อไปตามหาเบาะแสของลูกสาวเขา และเกิดการต่อสู้เกิดขึ้นระหว่างอีธานกับเจ้าเมือกนี้ สุดท้ายอีธานชนะ ส่วนปลาเมือกนี้ก็คือตายไม่รอด ตัวละครที่ 10 ครับมีชื่อว่าดอนน่าเบเนเวโตหรือว่าตุ๊กตาแอนนาเบลโคตรจะเหมือนเลย ต้องบอกนะครับว่าน้องตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยเขาก็อยู่ที่บริเวณบ้านพักตากอากาศที่อยู่ติดกับน้ำตกกันแหละคืนข้างสวนบรรยากาศดี เป็น boss fight อีกตัวหนึ่งที่เป็นขี้ข้าเหมือนกันฮะ เป็นขี้ข้าของคุณแม่มิแรนดานั่นแหละ ซึ่งเจ๊ตุ๊กตานี้นะครับเป็นตัวละครที่แบบดูแล้วไม่น่ามีอะไรเพราะตัวเล็กตาล้าแต่ว่าเธอฮะกลับเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่มีความโหดร้ายทารุณใช่ย่อย และแน่นอนครับว่าตรงไหนมีขี้ข้าตรงนั้นอีธานต้องไป เพื่อไปทำหาเบาะแสของลูกสาว และแน่นอนครับเกิดการต่อสู้กันเกิดขึ้นสุดท้ายแล้ว อีธานครับก็จัดการกับเจ๊ตุ๊กตาตัวนี้ได้แบบเบ็ดเสร็จและหมดจดเลย เอาง่ายๆก็คือเจ๊ตุ๊กตาแอนนาเบลคือไม่รอดถูกอีธานขยี้จนตายเลยฮะตัวละครตัวที่ 11 ครับ คาไฮเซนเบิร์ก เป็นผู้ชายแต่งตัวสไตล์แบบเพื่อชีวิต และเป็นหนึ่งในขี้ข้าที่คุณแม่มิแรนดาสร้างขึ้นมา เป็นผู้สร้างอะไรแปลกๆ แล้วก็เอาไปลงไว้ที่หมู่บ้านปีศาจ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเราเชื่อว่าไฮเซนเบิร์กก็คือคนป่า หรือว่าคนที่ติดเชื้อที่ไล่ล่าอีธานนั่นแหละ แต่ว่าความจริงคือไม่ใช่ เพราะสุดท้ายแล้วอีธานก็คืออีธาน เป็น boss fight เจ้าไฮเซนเบิร์กเนี่ยก็มีพลังวิเศษมากมายนะฮะที่โคตรอันตรายเลย อย่างเช่นแบบสามารถควบคุมโลหะได้ ปิดเปิดนู่นนี่นั่น ที่ทำจากโลหะได้หมดเลย สามารถแปลงร่างจากมนุษย์กลายเป็นทรานส์ฟอร์เมอร์ได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่อันตรายมีความสามารถอะไรก็แล้วแต่ แต่ปรากฏว่าไฮเซนเบิร์กฮะก็เป็นหนึ่งคนที่เกลียดคนสร้างตัวเองขึ้นมานั้นก็คือเกลียดคุณแม่มิแรนด้านั่นแหละ ซึ่งตอนท้ายนะฮะเจ้าไฮเซนเบิร์กเองเนี่ยก็มาขอความร่วมมือจากอีธานฮะเพื่อที่จะหาหนทางกำจัดคุณแม่มิแรนดาแต่อีธานไม่ยอมครับเนื่องจากว่าการจะฆ่าแม่มิแรนดากับเจ้าไฮเซนเบิร์กได้นั้นจะต้องแลกกับชีวิตของน้องโรสหรือว่าลูกสาวตัวเอง แน่นอนครับว่า อีธานไม่ยอมอยู่แล้ว แน่นอนฮะเมื่อไม่ยอมกันเกิดขึ้นเนี่ยก็มีการเกิดกระแสการต่อสู้กันตามมาซัดกันโบ๊ะเบ๊ะโบ๊ะเบ๊ะโบ๊ะเบ๊ะสุดท้ายแล้วไม่ต้องห่วงฮะอีธานชนะ ส่วนคุณลุงเพื่อชีวิตก็คือไม่รอดเละเทะเลยแหละ ตัวละครที่ 12 ครับคริสเลดฟิลด์เป็นหัวหน้าทีมที่มีชื่อว่าฮาววอฟคริสเลดฟิลด์นะครับก็คือเป็นตำรวจของเมืองแรคคูนซิตี้นั่นแหละ เป็นผู้ชายคนหนึ่งครับที่อยู่ฝั่งเรามาตั้งแต่แรก แต่ว่าเปิดเกมมาเท่าไหร่ก็คือให้ความหมั่นไส้กับคริสเลดฟิลด์เลย เพราะว่าแบบทำทำไมวะ เพราะมันไปฆ่ามีอาไงใช่ไหมฆ่าเสร็จปุ๊บไม่พอนะครับพาลูกพาอีธานแล้วก็พามีอาขึ้นรถไป พาไปไหนก็ไม่รู้ ซึ่งระหว่างทางมีพบเจอกับอุบัติเหตุอีกทำให้ลูกก็หายมีอาก็หายสุดท้ายเนี่ยคุณอีธานหรือว่าพระเอกของเราจึงจำเป็นต้องไปตามหาด้วยตัวเอง แต่สุดท้ายก็มาเฉลยนะครับว่าที่ทำไปทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เพราะต้องการที่จะให้เกิดเรื่องแบบนี้ เรื่องของเรื่องคือคริสเลดฟิลด์เนี่ยต้องการที่จะไปช่วยเหลืออีธานนั่นแหละ เพราะว่ามีอาที่ตายนั้นน่ะไม่ใช่ตัวจริง แต่ว่าเป็นร่างโคลนที่ถูกปลอมตัวมาอีกทีนึง สุดท้ายก็มาจับมือกับอีธานแล้วก็กำจัดไอ้พวกอาวุธชีวภาพแปลกๆจนหมดสิ้นซากเลยก็ว่าได้ฮะ ตัวละครตัวที่ 13 ครับขี้ข้าของคริสเลดฟิลด์ทุกครั้งที่คริสเลดฟิลด์ไปไหน ก็มักจะมีขี้ข้าติดตัวไปด้วยเสมอ อธิบายง่ายก็คือเป็นทหารเป็นตำรวจติดตามคริสเลดฟิลด์นั่นแหละที่คอยทำตามคำสั่งของคริสเลดฟิลด์อีกทีหนึ่งนอกจากนี้คือยังแฝงตัวไปตามหมู่บ้านต่างๆครับเพื่อเก็บข้อมูลเกี่ยวกับโปรเจกต์แปลกๆหรือว่าโปรเจกต์อาวุธชีวภาพของคุณแม่มิเรนดานั่นแหละนะฮะสรุปก็คือเป็นขี้ข้าและเป็นผู้รับใช้ของคุณคริสเลดฟิลด์อีกทีตัวละครตัวที่ 14 ครับคุณแม่มิแรนดาเป็นผู้หญิงสร้างภาพสุดแสบและแสบมากๆถึงทรวงอกนะครับเนื่องจากว่าตอนแรกเนี่ยเธอเข้ามาในหมู่บ้านแห่งนี้ตอนแรกก็เป็นบุคคลลึกลับที่ทำท่าทางเหมือนจะปกป้องดูแลรักษาหมู่บ้านแห่งนี้ได้เป็นอย่างดีแต่ปรากฏว่าที่แท้จริงแล้วเนี่ยเธอเข้ามาทำดีเพื่อต้องการนำร่างของมนุษย์ในหมู่บ้านครับไปทำการทดลองอะไรบางอย่างหลอกใช้สารพัดมากมายเรื่องของเรื่องก็คือเธอนะครับเพิ่งสูญเสียลูกสาวที่ชื่อว่าอีวาไปและเธอเนี่ยก็พยายามคิดค้นโครงการมากมายฮะโดยใช้ปฏิกิริยาปรสิตที่ต้องการเร่งให้ลูกสาวของเธอนั้นกลับมามีชีวิตอีกครั้งโดยเธอฮะเริ่มใช้ชีวิตของผู้คนในหมู่บ้านเพื่อทำการทดลองแต่มันก็ไม่สำเร็จจนเธอฮะทราบได้ว่าเธอจะต้องใช้บุคคลที่มีการติดเชื้อในการชุบชีวิตอีวาขึ้นมานั่นคือลูกสาวของอีธานและก็เมียนั่นแหละซึ่งก็คือเจ้าน้องโรสนั่นแหละฮะเธอจึงจำเป็นต้องแปลงร่างครับกลายเป็นมีอาโดยการจับมีอาตัวจริงไปขังไว้ในห้องใต้หมู่บ้านแล้วเธอเองก็สวมบทเป็นมีอาแทนซะเลยและไม่นานมากนะฮะคุณคริสเลดฟิลด์ก็สืบทราบได้ว่ามีอาในบ้านของอีธานก็คือตัวปลอมคริสเลดฟิลด์จึงเข้าไปกำจัดจนเธอตายคาในบ้านซึ่งก็เป็นฉากแรกที่เกมมันเริ่มขึ้นมานั่นแหละฮะที่มีการยิงกันตายในบ้านและคุณมีอาที่ตายก็คือตัวปลอมซึ่งก็คือคุณแม่มิแรนดาที่ปลอมตัวมานั่นแหละซึ่งระหว่างทางฮะที่คุณคริสเลดฟิลด์กำลังจะพาสามแม่ลูกไปที่ไหนสักที่หนึ่งแต่ว่ามีอาตัวปลอมครับกลับทำให้เกิดเหตุการณ์จลาจลเกิดขึ้นสุดท้ายแล้วเกิดอุบัติเหตุกลางทางเธอจึงพาโรสเนี่ยกลับไปที่ที่เธออาศัยอยู่เพื่อที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อชุบชีวิตอีวาขึ้นมาโดยเธอฮะก็ใช้เหล่าข้าทาสบริวารทั้งหลายฮะเพื่อให้มาช่วยทำยังไงก็ได้ที่จะให้อีวาของเธอนั้นกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าคุณแม่มิแรนดาฮะกลับโชคไม่เข้าข้างเนื่องจากว่าขี้ข้าที่คุณแม่นั้นสร้างขึ้นมากลับถูกอีธานฮะกำจัดตายหมดเลย ตั้งแต่ขี้ข้าระดับล่างไปจนถึงขี้ข้าระดับเบื้องบนที่มิเรนดาสร้างขึ้นมาก็คืออีธานฟาดแตกสลายขาดเละเทะหมดเลยฮะไม่รอดสักราย ในส่วนของตอนจบนะครับก็คืออีธานก็สละและพลีชีพตัวเองเพื่อที่จะปกป้องทุกๆคน สรุปก็คืออีธานเดสมอลเล่ก็คือตายนั่นแหละฮะไม่รอด ส่วนคุณมีอาตัวจริงก็รอดครับเนื่องจากว่าคุณคริสเลดฟิลด์และคีค่าเนี่ยก็เข้าไปช่วยกัน สรุปแล้วก็คือมีอารอดโรสก็รอด ส่วนอีธานไม่รอดฮะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าในตอนต่อไปเนี่ยคุณอีธานจะสามารถฟื้นคืนชีพได้หรือไม่ ก็ต้องติดตามกันต่อไปแล้วกันนะฮะเอาเป็นว่าหากชอบคลิปนี้ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรวมทั้งกดกระดิ่งให้กับหมอด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย